ผลการแข่งขันแบดมินตันเจแปนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือวางอันดับหนึ่งของรายการมือหนึ่งของโลก แพ้เวิงหงหยางมือ สิบสามของโลกจากจีน สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ สิบ ของโลก แพ้อันเซยองมือวางอันดับหนึ่งของรายการมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์มือ สิบห้า ของโลก แพ้ชิวปินเชนมือ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจากไต้หวัน หนึ่งต่อสอง เกม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม เก้า ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงคู่ มุกออนนิชาจงสถาพรพันธ์ กับแอนฟิลสุกิตาสุวัชชัย คู่มือ ยี่สิบแปด ของโลก แพ้คาโอซาวะกับไมทานาเบะคู่มือ เจ็ดสิบสอง ของโลกจากญี่ปุ่น สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสมจากไทย บาสเดชาพลพลุนุเคราะห์ กับเฟรมสุภสลาเพียวสามพรานคู่มือห้าของโลก ชนะเอ็มสุภักจอมเกาะ กับมุกออนิชาจงสถาพรพันธ์คู่มือสองและห้าของโลก สองต่อหนึ่ง เกม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่